สวัสดีครับ มื้อนี้สิพาชมควายงามของไทยสารคามครับพี่น้อง เพิ่นก็บ่มีหม่องผูกหลายหม่องครับ เพิ่นเนี่ยครับ ผูกนำถนนเนี่ยครับ ข้างทาง ควายเพิ่นมีตัวงามงามพี่น้อง ครับ ควายดอนก็มี ขาวงามครับ กินหญ้าอย่างแซ่บเลยพุ่น ป๊าด ว่าแต่มันเป็นราคาบ่หือ วัวกับควายนี่ ช่วงนี้ คันมันเป็นราคา ราคามันแพง มันส่ำใดนั่นเด้ ผมก็มีอยู่ดอกเทิงวัวเทิงควาย แต่ว่าคันสิขายก็บ่เป็นราคาซั้นเด้ ถ้ามันเป็นก็บอกผมแหน่เด้อครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ มื้อนี้สิพาชมควายงามของไทยสารคามครับพี่น้อง เพิ่นก็บ่มีหม่องผูกหลายหม่องครับ เพิ่นเนี่ยครับ ผูกนำถนนเนี่ยครับ ข้างทาง ควายเพิ่นมีตัวงามงามพี่น้อง ครับ ควายดอนก็มี ขาวงามครับ กินหญ้าอย่างแซ่บเลยพุ่น ป๊าด ว่าแต่มันเป็นราคาบ่หือ วัวกับควายนี่ ช่วงนี้ คันมันเป็นราคา ราคามันแพง มันส่ำใดนั่นเด้ ผมก็มีอยู่ดอกเทิงวัวเทิงควาย แต่ว่าคันสิขายก็บ่เป็นราคาซั้นเด้ ถ้ามันเป็นก็บอกผมแหน่เด้อครับ ขอบคุณครับ